Take care เหมือนกันนะครับ Miss you so much เหมือนกันครับผม เดี๋ยว ไว้เรามีโอกาสเราเจอกันนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพกันก่อน แต่ผมรู้สึกว่า ลมเย็นก็มาอยู่นะครับ ช่วงเนี้ย คือเรายังอยู่ในหน้าหนาวกันอยู่ใช่ไหมทุกคน I'm fine and how are you? คิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับ นี่ไงเราก็เจอกันแล้ว นี่ไงเราเจอกันผ่านจอกันไปก่อนนะ แต่ว่าผมไม่ยาวสักทีทุกคนดูดิ อ๋อ แต่เรื่องหูผมจะบอกนี่ ผมเพิ่งเปลี่ยนหูได้อีกข้างหนึ่งตอนแรกเรามีแค่ ให้ทายว่าตอนแรกเรามีแค่ข้างไหน ใช่ใช่แต่วันนี้ผมรู้สึกว่า ลมเย็นมาตลอดเลยทุกคนแม้ว่าจะมีแดดก็ตาม แต่ตอนนี้แพ็คของของเราเราได้เบาลงแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าเราได้รับสมัครทีมงานเข้ามาช่วยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเรายังคงแพ็คเองต่อไปเราค่อนข้าง เกิดปัจจัยในการหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเห็นใจลูกค้าที่ได้รับสินค้าผิดออเดอร์บ้าง <laughs> ผมแม่งใช่ครับผมแม่งดูผมยาวแล้วทุกคน วันนี้ไม่ได้แพ็คของครับ แต่เดี๋ยวต้องเข้าไปส่งของ เพราะว่าต้องเอาของที่แพ็คเสร็จเข้าไปส่งที่ขนส่งต่อ ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็กำลัง นั่งคุยกับทุกคนอยู่ฮะ ผมยาวหมดทุกอย่างนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยาวหมดทุกที่ยกเว้น แต่ผมว่าจริงๆมันก็ยาว อุ้ยพี่โซสวัสดีครับพี่โซสวัสดีครับ น้องมิวสวัสดีครับ น้องชาย แต่ผมตัดผมมาอ๋อแต่เดือนกว่าใช่ครับ แข็งแรงสบายดีครับ ตอนนี้ผมบอกเลย เป็นไงทุกคนเห็นไหม ชุดนี้ไม่ได้ถ่ายไว้ครับ ก็มีถ่ายวันๆต่อวันเลย กู๊ดไนท์กันซะแล้วบ่าย 2 โมง นมัสเตครับ น้ำหนักขึ้นไหมล่ะครับตอนนี้ผมอยากจะบอกว่า เลข7อยู่ไม่ไกลกับเราแล้วนะครับ คือจริงๆเราแค่ก้าวไปอีกนิดเดียวก็จะสวัสดี7แล้ว เนี่ยเมื่อกี้ผมเบ่งให้ทุกคนดูเห็นกล้ามไหม เทโม และตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ ผมนั่งอ่านทุกคนพิมพ์มาก็สนุกนะครับทุกคน โอ้ thank you ขอบคุณครับ เลข7หนักข้าวไหมผมว่าแบ่งๆกันได้ไหมครับพี่โซแต่ว่าก็ประมาณ 90% ครับ ไขมันนะพี่ เขาบอกว่าเราต้องบักก่อนครับบักก่อนที่เราจะ มีกล้ามใช่ไหมเราต้องกินเพิ่มน้ำหนักก่อน แต่ตอนนี้อาจ จะกินเพลินไปหน่อย เหมือนผอมใช่ไหมอาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้ยืนเปล่า มันไปลงที่พุงไงทุกคน เจ้านายมา ระวังนะครับ บักตลอดเลยไม่บักครับ น้องอาจจะแอบอยู่นะ โหแต่ว่าเราไม่ได้มาไลฟ์นานมากจากรอบล่าสุดน่าจะเมื่อประมาณ หลายวันที่แล้วเลยใช่ไหมทุกคน แต่ไม่เจอทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าเจอกันนี่ต้องตื่นเต้นมากๆแน่เลยครับ ใช่เขาบอกกล้ามเนื้อเนี่ยเราต้องโกยมันไปรวมไว้ตรงที่พุงก่อนเพราะว่าเวลาที่อากาศหนาวเนี่ยหรือเมื่อเข้าหน้าหนาวเนี่ย เราจะใช้ไขมันตรงนั้นเนี่ยมาเป็นอุณหภูมิให้ร่างกายเราได้รับความอบอุ่นเป็นไง แต่อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ไลฟ์ทุกวันก็เบื่อกันก่อนนะดี Yes, I have eaten. นิดนึงก็ได้ในสตอรี่เราวันก่อนหรือว่าแบบแอบเห็นผ่านๆนะฮะเดี๋ยวเราอาจจะมี ให้ติดตามแบบนิดหน่อยทุกคนฝากด้วยนะครับผม อาจจะเป็น ไม่เอาไม่พูด เราติดตามกันนะครับ Coming soon, did you see ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ น้องจะกิ้ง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 แล้ว เพราะเดี๋ยวต้องขับรถไปอีกที่ต่อก่อนประมาณ3 โมง เจียแจ้ตุ้ยตุ้ย2 ชั่วโมง เสียบ power bank ก่อนนะครับ เอาค้างเลยอ๋อผมจับโดนจอครับ เอ้ยน้ำมัน เก็บไว้เผื่อเข้า มา แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคนก็น่าจะหยุดกันไหมครับวันอาทิตย์ละ เขาบอกวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ มีแต่ความสุขแล้วก็ไม่คิดมากทำอุ้ยอุ้ยเห็นชัดชัดเลยเมื่อกี้แบรนด์ชัดเลย นี่ตรงนี้น่าจะได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ enjoy ทุกๆ moment นะ ขยับไปขยับมา น้องเรียนจบแล้วครับ น้องเรียนจบแล้วครับ น้องจบแล้วนะครับ บ๊ายบายนะทุกคน take care แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ Thank you for support and I hope you happy. บ๊ายบายนะครับ ไลฟ์อีกเบอร์ไลฟ์อีกเบอร์ไม่บอกเบอร์ ไอ้นี่นะ Goodbye ครับบ๊ายบาย